โรคตาบอดสีหรือการแยกสีไม่ออกเนี่ย ทุกคนคิดว่ามันคืออาการเดียวกันไหมครับ
Nuno。
คืออย่างนี้เว้ย ก่อนที่ผมจะ research หาข้อมูลเกี่ยวกับโรคตาบอดสีหรือการแยกสีไม่ออกเนี่ย ผมคิดว่า 2 อาการนี้เนี่ยมันคือคนละอาการกันเว้ย ซึ่งโรคตาบอดสีในอุดมคติของผมเนี่ย มันก็คือมองไม่เห็นสีอะไรเลย มองเห็นแค่ขาวดำ ส่วนการแยกสีไม่ออกเนี่ย ผมคิดว่ามันก็แค่การที่คนเราไม่สามารถแยกสีโทนใกล้เคียงกันออกได้เว้ย สาเหตุที่ทำให้ผมคิดอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องย้อนไปช่วงอนุบาลเลยครับ ช่วงอนุบาลเนี่ยเป็นช่วง first impression ของคนเราที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีใช่ไหมครับ เท่าที่ผมจำความได้เนี่ย ตอนอนุบาลอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีเว้ย ไม่ได้ตั้งใจจำเกี่ยวกับเรื่องสี ผมจำได้แค่สีที่มันโดดขึ้นมา แดง เหลือง ฟ้า และผมก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆ จนขึ้นประถมครับ ผมเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับสีละ ปัญหาแรกที่ผมเจอเนี่ยคือผมไม่สามารถแยกสีน้ำเงินกับสีม่วงออกได้ ผมคิดว่าสีสองสีนี้เนี่ยมันเป็นสีเดียวกันเว้ยใช่ไหมจนมีเพื่อนมาบอกผมนี่แหละว่าสองสีนี้เนี่ยมันคนละสีกันนะ มันไม่ใช่สีเดียวกัน และอีกหนึ่งปัญหาระดับโลกของผมเลยนะครับ นั่นก็คือการฝากหยิบสี ซึ่งการฝากหยิบสีเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับ เพราะนอกจากจะหยิบสีผิดให้เพื่อนแล้วเนี่ยยังจะโดนเพื่อนด่าด้วยครับ ผ่านมัธยมต้นไปจนมามัธยมปลายครับ คือมัธยมปลายเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมมีความเกี่ยวข้องกับสีมากเว้ย แต่ผมก็ panic เกี่ยวกับสีนะเว้ย ผมเลยจะใช้เพื่อนอยู่บ่อยๆว่า เอ้ย หยิบสีนี้ให้หน่อยดิ หยิบสีนู้นให้หน่อยดิ ทุกครั้งเลยเว้ย จนเพื่อนมันรำคาญละ บางครั้งมันก็บอกผมนะว่า เอ้ยทำไมไม่หยิบเองวะ ผมก็แบบขอร้องมันนะแบบ โอ้โห อ้อนวอนแทบกราบตีนแล้วค่ะแบบว่าหยิบให้หน่อยเถอะหยิบหยิบหยิบให้กูเถอะนะ หยิบให้กูเถอะ จนช่วงเวลาใกล้จบม.6 ครับ ช่วงเวลาใกล้จบม.6 เนี่ย เพื่อนบางคนมันก็รู้นะครับว่าไม่ใช่บางคนหรอก หลายคนเลยอ่ะเขาก็รู้นะครับว่าผมมีปัญหาในการแยกสี บางคนเขาก็ตีความไปว่าผมมาตาบอดสี แต่ผมก็จะปฏิเสธเพื่อนตลอดเลยนะเว้ยว่า เอ้ย กูไม่ได้ตาบอดสีสักหน่อย กูแค่แยกสีไม่ออก ซึ่งตอนนั้นพวกเราก็ไม่รู้หรอกว่าตาบอดสีกับการแยกสีไม่ออกเนี่ยอาการเดียวกันหรือไม่ใช่อาการเดียวกัน หรือว่าเพื่อนมันรู้วะแต่คือผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเว้ยจนขึ้นมหาลัย ทีนี้ผมรู้ตัวเองแล้วว่าผม panic เกี่ยวกับสี ผมก็เลยมักจะบอกกับเพื่อนเวลาทำงานก่อนเสมอว่า เอ้ย เราแยกสีไม่ออกนะ เรื่องสีเนี่ยนายจัดการเลย หรือไม่ก็ผมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสีเลยครับ จนเพื่อนในมหาลัยของผมเนี่ยเขาก็เริ่มคิดกันแล้วว่าผมมาตาบอดสี แต่ผมก็จะปฏิเสธเพื่อนตลอดว่าผมไม่ได้ตาบอดสี ผมแค่แยกสีไม่ออก เรื่องนี้สรุปง่ายๆก็คือ มันเกิดจากการที่ผมไม่ตั้งใจเรียนตอนอนุบาลนะครับทำให้ผมคิดว่าตัวเองไม่สามารถแยกสีออกได้ และก็ไม่ใช่ตาบอดสีครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยผมทำการ research หาข้อมูลเกี่ยวกับโรคตาบอดสี แล้วก็การแยกสีไม่ออกนะครับทำให้ผมค้นพบว่าทั้งสองอาการนี้เนี่ยมันคืออาการเดียวกันครับ เอ้า นี่กูตาบอดสีเหรอเนี่ย โรคตาบอดสีเนี่ยเท่าที่ผม research หาข้อมูลมาครับจะเกิดขึ้นในผู้ชาย 7-8% ผู้หญิง 0.4 ถึง 0.4 ถึง 0.5% โดยโรคตาบอดสีจะเกิดโดยพันธุกรรมนะครับไม่สามารถรักษาให้หายได้และสีที่มักจะตาบอดกัน และสีที่มักจะเป็นกันก็คือเขียวเหลืองส้มแดงครับโดยโรคตาบอดสีเนี่ยจะมี3ระดับครับทุกคนคือ 1 ระดับน้อยสีที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนคนทั่วไปครับแต่ก็อาจจะเดาได้ว่าสีเนี่ยเป็นสีอะไร 2 ระดับกลางระดับกลางเนี่ยความสามารถในการแยกสีน้อยลงครับซึ่งผมคิดว่าผมอะเป็นระดับกลางเว้ยและระดับสุดท้ายคือระดับรุนแรงทุกอย่างที่คุณเห็นจะเป็นขาวดำแล้วโรคตาบอดสีเนี่ยสามารถทดสอบได้โดยแบบอิชิฮาระนะครับก็คือการมองตัวเลขผ่านตุ่มสีที่ผมขึ้นไว้ให้นี่เลยนะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็อาจจะมีบางคนนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อาจจะเพิ่งรู้ตัวเหมือนผมก็ได้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมลองตัดแนวนี้ดูเป็นยังไงก็ติชมกันได้นะครับบ๊ายบาย
แค่อยากจะเข้าไปทักทาย say hi แต่กลัวว่าเธอจะ say มาว่า bye bye อยากทำความรู้จักกับคนคนสวย